สบายมากโบ <laughs> ซับตาตัวเองทำไม มาซับเอง ขอแม่แผ่นหนึ่งหยิบมา ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้า แล้วแม่ก็ไปฉีกกันนะ ฉีกแบ่งกันนะแม่จะขอด้วย ขอแผ่นหนึ่ง ขอที่มือหนู อ่ะแม่แลกกับปลาสลิด แม่แบ่งผมด้วยโอ้โหประทานโทษครับยัดเข้าไปในหน้าอก โอ้โห มือมันโอไว้ในใจ ไว้ในใจจริงอะ จริงหรือเปล่า อืมอยู่ในใจเสมอ นี่แหละแม่ แม่กลับไปทิ้งด้วยนะเหม็นอับเลยนะแม่ อะไร ไม่รัดไม่รัดหายใจออก ใส่แหวนหน่อยได้แม่ ยาดม แม่เอากันก่อนเลยครับ อะไรนะแม่ เป็นกำลังใจให้นะครับ กำลังใจแม่ ฮะ ทุกครั้ง กำลังใจทุกครั้งมาหมดนี่ กำลังใจนะครับ มันก็พูดถูกนะ ขอเพลง กำลังใจไม่ให้แม่ให้หนูพูดคำว่ากำลังใจใช่ไหม นั่นไงเห็นไหม พูดเพราะๆว่ากำลังใจพูดชัดๆเป็นกำลังใจอ๋อเป็นกำลังใจ กำลังใจ กำลังใจให้นะครับแม่เดี๋ยวติดต่อหนูหลังไมค์ได้ครับ แม่ฝั่งนี้โอเคครับจับมือได้แม่เดินมาได้เลยครับ อ่าเพลงช้าบ้างเพลงช้าบ้าง